BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นสุดยอดแห่งการผจญภัยบนท้องถนนที่รวมความหรูหราและพลังแห่งเครื่องยนต์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว มอเตอร์ไซค์คันนี้ได้รับการปรับปรุงให้ตอบโจทย์ทั้งนักขับที่รักการเดินทางไกลและผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางภูเขาหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายตัวรถได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและมีความสปอร์ตมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ GS ที่เน้นความมั่นคงและท่านั่งที่สบาย การจัดวางน้ำหนักถูกปรับสมดุลให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นเมื่อขับในความเร็วสูงหรือในเส้นทางที่มีความโค้งซับซ้อน ระบบการสะเทือนแบบ Dynamic อี เอส เอ ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองได้ไวขึ้น และช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน ในด้านเครื่องยนต์ BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS มาพร้อมขุมพลังบ็อกเซอร์คู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ซีซี พร้อมเทคโนโลยี Shift Cam ที่ช่วยปรับระยะเปิดปิดวาล์วแบบอัตโนมัติตามรอบเครื่องยนต์ ทำให้สามารถส่งพลังได้อย่างราบรื่นในทุกช่วงความเร็ว และยังช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำให้ดีขึ้น เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งมากเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลบนทางหลวงหรือการขับขี่บนเส้นทางเขาที่ต้องการพลังดึงมหาศาล ระบบเกียร์ หก สปีดที่จับคู่กับคลัตช์แบบเปียกให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ ส่วนระบบขับเคลื่อนเพลาหลังยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่ให้ความทนทานและลดการดูแลรักษา ในแง่ของสมรรถนะ BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับจูนระบบควบคุมแรงบิดและ Traction Control ให้ตอบสนองได้ละเอียดกว่าเดิมการขับขี่ในโหมด Rain Road Dynamic และ Enduro ถูกปรับให้เหมาะกับสภาพถนนต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น และในปี สองพันยี่สิบห้า ยังเพิ่มโหมด Dynamic Pro ที่ช่วยให้ผู้ขับปรับแต่งค่าการทำงานของระบบต่างๆ ได้ตามสไตล์การขับขี่ส่วนตัวระบบเบรกจาก Brembo พร้อม เอ บี เอส Pro ให้ความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในขณะเข้าโค้ง ส่วนระบบการสะเทือนสามารถปรับอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกและสภาพถนน ทำให้การเดินทางระยะไกลนุ่มนวลและมั่นคงอย่างยอดเยี่ยม สำหรับความประหยัดน้ำมัน BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS มีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถที่มีสมรรถนะสูงขนาดนี้ ถังน้ำมันขนาด ยี่สิบ ลิตรช่วยให้สามารถเดินทางได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมบ่อยภายในและตำแหน่งท่านั่งถูกออกแบบให้รองรับการขับขี่เป็นเวลานาน เบาะนั่งแบบ สอง ชั้นมีวัสดุคุณภาพสูง ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีมาพร้อมระบบกันลื่น และสามารถปรับระดับความสูงได้เพื่อให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับทุกคน ระบบหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน BMW Motorrad Connected และสามารถควบคุมการนำทางเพลงและการโทรได้อย่างสะดวก ด้านความปลอดภัย BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง เช่น Hill Start Control Dynamic Brake Control และระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับตามระยะห่าง Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางบนทางหลวงปลอดภัยและสบายมากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้ R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่ผสมผสานพลัง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายได้อย่างสมบูรณ์แบบในปี สองพันยี่สิบห้า